สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่บ้านเดี๋ยวจะไปช่วยแม่เฮ็ดเวียกนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเนาะวันนี้นะคะน้องโบเพิ่นมาบ้านเนาะ ปกติน้องโบนอนอยู่ อยู่หอนะทุกคน วันนี้เพิ่นมาบ้านนะคะด้วยความที่อาศิไปเฮ็ดเวียกช่วยแม่ก็เลยบอกให้เพิ่นอะ ไปทำความสะอาด ห้องเช่าให้น้อย นะคะ ตอนนี้ยังบ่มาหรอกจ้ะเพิ่นเมื่อห้าหกโมงแลงผลเดี๋ยวเพิ่นคงมาอาก็จะไปช่วยแม่นะคะ นี่มันเป็นเสื้อ เป็นชุดไปโคกไปดงเนาะถึงนั้นถึงนี่ขูดมันก็ เป็นแบบนี้นะก็เสียดาย เป็นเกงวอร์มของโกซิตี้มันก็ใส่ได้นานนะเพื่อนนี่มันอยากเอามาใส่เล่นนะคะ ใส่ถุงเท้าก่อนพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าส้นเอ่อเท้าจะโทษหลายๆเด้ออ่ะแตกไหม ใส่ถุงเท้าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูรีสอร์ทก่อนที่น้องโบเขาจะไปทำความสะอาดเนาะ แล้วก็ไปบ้านพี่สาวไปช่วยแม่นะคะวันนี้ ออกจากบ้านบ้านไอ้ต้องสะอาดเมื่อกี้นี่กวาดเลยแหละพี่น้องแต่ว่าหวีผมแล้ววันนี้นะผมร่วง ก็เลยจะเอาเส้นผมออก เสื้อแขนยาวใส่เดี๋ยวพี่น้อง น้อง พอติดอ่างส่วนอีก้าก็เป็นอย่างมีหมด ดูนะ หมาตัวนี้มันจะวิ่งตามไอ เอาเบิ่งเด้อเอามา ไม่มาไว้ มาแล้วเอามา เอามาไหม มาทุกคน เดี๋ยวบรรยากาศตอนนี้ ใกล้จะบ่ายโมงเนาะ แรกๆว่าจะล้างอันนี้นะคะ ล้างอันนี้แต่ยังไม่ได้ล้าง ล้างเอาไว้นั่งตอนแรงๆบรรยากาศปิ้ง ใส่ปิ้งนั่นปิ้งนี่นะ แต่ยังไม่ได้ทำอันนี้อุปกรณ์ ไปโคกไปดง เกือบบูทขึ้นหลายแต่เหือนนี่ เอามาแล้วมาแล้วมามาอาย นี่ นะคะล้างเนาะ ยังว่ากัน รถกะยังไม่ได้เอาไปล้าง มาลูกมา จีเอ้ย ไปมาดู ห้องเช่ามือที่เขาเช่าว่าสิมาเช่าเป็นรายวันนะก็ถูกเทนะทุกคนไม่ได้มา ก็ยังไม่ได้เก็บข้าวของนะคะก็ไว้แบบนั้นแหละ อืมถ้าเขาจะมาเช่าจังไปเก็บ เพราะว่าอาจจะมีรายวันอยู่เนาะ พาไปดู แม่ไอก็ล้างฟิลเตอร์ให้นะคะ แม่ไอนะสะอาดพี่น้องเลยฝาก อย่างเรานี่แบบว่าสะอาดแห้งเดี๋ยวให้เบิ่งเลย เราจะแบบว่ามา วันต่อวันเลยแหละ ไอ้ใช้เบิ่งความ ประณีตของเรา ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม สุดยอดอีหลีแม่อายนะ ให้เราเห็นอย่างนี้คือ ฝากอย่างไว้กับเราได้เลย ว่าต้องแบบคิดหลาย ยังไม่ได้ขายถ้าขายก็อาจจะยังไม่เยอะทุกคนยังไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะก็เอาไว้นี้ไปก่อน ห้องนี้นะคะที่โดนเท ปลากัดหลายหลายเลยพี่น้องนี่ จะปลากัดหมดเลยนะเนี่ยนี่เห็นไหม มันขยาย ไวเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ นี่ นี่เห็นไหมท้องแล้วนะเนี่ย จับได้สบายเห็นบ่นี่โอ้ยพี่น้องไปซ่อนบ่ต้องไปซ่อนยาก ไม่ต้องไปซ่อนเหมือนในงานงะ นี่ มะม่วงปีนี้บ่ดกปานใดเพราะ เขาเรียกว่าไง ฝนมันบ่ตกใส่แต่ก็พอได้อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงใหญ่นะทุกคนเห็นไหม นี่มะม่วงใหญ่ ปะ ว่าสิมาเก็บกวาดอันนี้เดี๋ยวจะว่ากัน มื่นมือจะว่ากันโอ้กกนี่คือดกขนาดเลย มะม่วงดกมากวันนี้วันอะไร อ๋อวันนี้เขาอยู่เนาะวันอาทิตย์ทุกคน มาดูห้องนี้ เมื่อใดไอ้บ่อยากอยู่ห้องไอ้ก็มาอยู่เฮือนหลังนี้นะคะเห็นไหม โดนเทนะคะ ห้องเมื่อนั้นน่ะอืม ก็ไม่เป็นไร เพิ่นติดธุระจ้ะ เลยบ่ได้มาก็ดีคือกันไอ้ก็จะเอาไว้ให้ ผู้อื่นเช่าเนาะ แต่ก็จะเก็บ พวกอันนี้ออกไปนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้เป็นรายเดือนหรือว่า รายวันนะคะ ไป ไปดูห้องสีชมพู ไปตรวจงานนะคะพี่เกิดเป็นวันแล้วแล้วเราไปดูว่า เป็นแบบไหน บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง ในเวลา ตอนนี้ เนี่ย ไป วันนี้ก็มีคนอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นวันหยุด วันอาทิตย์ก็เป็นบางห้องนั่นแหละ ห้องนี้ อยู่ โอ้โหมะม่วงดกมากเลย เดี๋ยวขอคุณแม่สัก ดกมากเลยมะม่วง อือหือ หน้าห้องสีชมพูนะเนี่ยเอ้ยสีเทา ดกแฮะ วันนี้ก็จน โตแล้ว อันนี้ใหญ่แล้วพี่น้องมึงนี่ ขอคุณแม่ก่อน สัก สองลูกแล้วกัน ไป นี่นะคะ อ๋อเหลืออยู่นิดหน่อย พาไปดูข้างใน เพิ่นแค่มาติดประตูนะคะ พอดีแหละ เออวันนี้ก็สิ้นเดือนละ นี่ค่ะ ได้ให้น้องโบเรา มาทำความสะอาดให้นะคะ แค่นี้นิดหน่อยๆกวาดนะคะ แล้วก็มาใส่ประตูให้แล้วนี่ แล้วนี่เดี๋ยวก็จะถอดเอาไปซักนะคะ ให้มันเสร็จเนาะ นี่ก็โอเคอยู่นะ อันนี้คือยังไม่ได้เอาซิงค์เข้ามานะคะ มาตรวจงานเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวดูน้ำก่อน แรงไหม นี่โอเค น้ำแรงกว่าเดิมเยอะนะคะ รอบก่อน โอ้ น้ำมันบนไหลพี่น้อง ห้องนี้นะ เดี๋ยวก็จะมาล้างห้องนี้ โอเค ได้การ ประมาณนี้นะคะ มาตรวจงานได้นี่พี่น้อง ถ้าถามว่าทาดีไหมก็ เราก็อาจสิบ่ถนัดเนาะ มันบ่แม่นงานของเราอะนะ ของพี่เขยอะนะแม่ อืม ปานไหนมันนี่มันก็ เป็นดงเป็นด่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พอเป็นยัง ดีกว่าไม่ทา ค่าสีก็ตกอยู่ประมาณหมื่น ค่าแรงก็ เจ็ดแปดพัน หมื่นกว่าบาทนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยกะกะไว้ประมาณเจ็ดแปดพัน รีโนเวทห้องนี้ก็จะตกอยู่ที่ สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าบาทก็เก็บค่าเช่าไปเลย หนึ่งปี ได้ค่าอันนี้คืน ไป ก็ รอบก่อนมันเป็นสีชมพูเนาะไอ้ก็มาทาเป็นสีบานเย็น ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นด่างๆ หรือ ไม่รู้เหมือนกัน พูดไม่เป็น สีเหลือเยอะแยะเลย แห้งละ มาตรวจงานนะคะ อันนี้ก็เป็นเหล็ก เนี่ยนะเดี๋ยว ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แค่เอามาทาเฉยๆ แต่ว่าประตูข้างหน้านะเปลี่ยน อันนี้สองพันเจ็ดนะคะ นี่ ความสะดวกสบายมันอยู่ หน้าบ้านอะไร ไป ไป ทำน้ำพริก อร่อย เห็นไหมเนี่ยมันอยู่ความสะดวกสบายนะ มันอยู่ตรงข้ามบ้านของอะไรแรกพ่อใหญ่เราบอกว่าถ้าเฮ็ดเป็นแบบว่าหลายๆสาขาแบบนี้นะเราบอกว่าให้แบบว่าเขาเรียกไงนะ ให้ ขายแบบนี้นะทุกคนขายแล้วก็ ไม่ได้ขายหรอกเขาอย่างเออนั่นแหละ แต่เราก็เอาเข้าธนาคารแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนี่ แต่ว่าไอ้บริจะเป็นหนี้ปานนั้น สำนีก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาเนาะสิเอาอย่างมากมาย แม่นบ่ เดี๋ยว เอาหมาไปด้วยนะ ใส่ถุงเท้าก็ฮ้อนฮ้อน มานั่งกวาดตรงนี้ ปีนี้เห็นไหม มะม่วงปกติโอ้โหสองต้นเนี่ย อันนี้เป็นมะม่วงมันนะ บหวาดบไหวแต่ปีนี้คือ น้องไม่ค่อยดก ไปเบิกจักรยานก่อนนะ อยากปั่นจักรยานไป พ่อเอาไป เดี๋ยวเอาหมาไปด้วยดีกว่า เจ๊ ไป ขึ้นข้างบนไปลูกไป เบิ่งนี่ <laughs> ไป กลับบ้านไป ไป ไปไหมนี่ ไป ขึ้นรถ เหรอทำไมไม่ปิดประตูด้วยล่ะฮะ มานี่ มานี่นะ คอยบโดดลงจากรถเดี๋ยวพี่น้องทำบังเด้อไปนั่งดีๆนั่งเอาขาลงเอาขาลงไป เปรี้ยวมาก พี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย